ก็นานๆปีสามปีนะครับเจอกับแม่สมิงดำเจอกับรองเหมานี่ โอ้โห หลายปีนะครับนี่เพิ่งเจอกัน
ออกอาวุธครับ
เดินออกครับราชรถ ใช้ความเก๋านะครับ ลกลากกระชากแหม หนักยังมีครับทางด้านตะวัน ถ้าไม่ถอดใจนะครับเอาดักด้วยแข้งดอกนี้สวยครับกันโต้ครับด้วยขวาเหมือนกันครับหมัดขวาโดนแข้งขวาของทางด้าน ตะวัน ราชรถเดิน ขยับ แข้งขวา หมัดขวาแข้งขวาดอกนี้ ทางด้านตะวันล็อกลากกระชากตีครับดอกนี้ มาดูที่พละกำลังครับรับราชรถแข้งซ้ายตะวันครับอัดด้วยแข้งขวาต่อขวากลับคืนครับ ดอกต่อดอกครับมาวัดความหนักหน่วงวัดความคมของอาวุธ เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ารุ่นน้องไม่ถอดใจไม่กลัวรุ่นพี่ มันเดี๋ยวเราจะได้ดูอะไรดีๆสนุกสนุก เดิน แข้งขวาครับโดนกันครับดอกนี้ติดที่หนึ่งขวามืดครับโดนขวาของราชรถ ตะวันครับบัก ข้องซ้ายจับแข้งอัดล่างไม่ล้มครับลูกนี้พลิกตะวันตี ลากกระชักตี ดอกนี้หลุดดอกเชือกครับไม่เป็นไร เอาละครับมาดูการยืนระยะแล้วตอนนี้ เห็นของดีแล้วครับตอนนี้เห็นของดีแล้ว เดิน ตอนนี้ยังกล้ากล้ากลัวกลัว ราชรถคู จ้องจดครับหมดยกสอง ครับมวยไทยห้ายกครับ ยกต่อไปเป็นยกที่สามครับมีเท่าไหร่ก็ต้องออกครับยกสี่เริ่มรวบรวมแต้มครับยกห้าตัดสิน <laughs> ก็รอเชียร์รอชมนะครับ เดินทางไกลนะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้ดี มาแล้วครับนี่เห็นไหมมณีแดง สองหมื่น มาแล้วครับสองหมื่นครับมณีแดงทางด้านเราเรามาเท่าไหร่ครับ ตอนนี้มณีแดงมาที่สองหมื่น คนบ้านเรามาเท่าไหร่ แม้อย่าลืมว่าลูกชาย อาพี่เรามาแล้วสองหมื่นห้ามณีแดงสู้ไม่สู้ ตอนนี้มีเกณฑ์การเกทับวัดกันที่ใจครับยังไม่ได้ต่อย เออ เอาละครับ เดี๋ยวครับคอยดูครับคู่นี้ต่อยเป็นคู่สุดท้าย <laughs> ให้แต่งตัวเก้อไว้ก่อน เราหลอกคนแก่ <laughs> ไม่เป็นไรหลอกหลอกไปเถอะ ยกที่สามครับ มวยนี้แหละครับดูดีนะครับมวยนี้ เดินครับราชนคร แข้งนี้มืดไปครับท่านตะวัน ชื่อเพราะเสียด้วย ตะวันไม่ยอมดับ ราชรถแข้งขวาโดนแข้ง ขวาของทางด้านตะวันโต้กลับมา หมัดขวาลูกนี้ครับล็อกลากกระชากมาดูการจับครับลากล็อกกระชากลูกนี้ครับ กอดสวยครับดีดแข้งครับตอนนี้ราชรถจับล่างครับ เอาละครับตอนนี้ รุ่นพี่อย่างราชรถไม่ยอมนะครับ เสียเสียชื่อง่ายๆครับเดินขยับเข้าหา ทางด้านตะวันกันไหนๆก็มาท้าต่อยรุ่นพี่ต้องออกเต็มที่ออกอาวุธเต็มแรงนะครับ มาดูการแข่งที่จังหวะ มาดูการดักกันที่ลีลา เออแข้งขวาของตะวันแม่เกือบถึงการคอถ้าไม่ถึงการครับราชรถต่อยหมัดขวามือครับล็อกล่างมัดล่างกำลังจับสวยครับตีออกขวาโดนเหลี่ยมลูกนี้ครับ แต่ไม่ใช่ครับเป็นลูกต่อเนื่องครับ เอาละครับล้มลงไปตะวัน เดิน ราชรถอาศัยความเก่า ทางด้านตะวันจะใช้ความสดบทความเก่าได้หรือเปล่าอยู่ที่การวางแผน ราชรถเดิน เดินขยบ ขยบรุ่นน้องแข้งขวามือตะคู่แข้งขวาของราชรถแข้งขวาของด้านตะวัน โต้กันไปทีละเม็ดคนละเม็ด ความสวยงามของศิลปะมวยไทยครับ อยู่ที่จังหวะลีลาเป็นมวยที่รอจังหวะกันทั้งคู่ มาดูจังหวะครับนี้ครับราชรถครับออกแข้งขวาที่ขวากันไว้ครับตะวันครับ เดิน แข้งซ้ายไม่ถึงครับต่างคนต่างแลก ดอกต่อดอก หมดยกสามครับ
ตัวใหญ่อะบี้ไปดิกลัวอะไร เดินบี้อะใหญ่กว่าเขา
เดี๋ยวไว้เป็นคู่สุดท้าย นะครับมีอะไรดีๆให้เราประชาสัมพันธ์เยอะคู่นี้ ใช่ไหมครับ <laughs> ถ้าอยากอยากทราบประวัติคู่ของมณีแดงกับ กับ คู่ของใครชื่ออะไรนะชื่อเราเราเนี่ยเนาะ ผู้ใหญ่เราของเรานี่ ก็ต้องรอฟังประวัติคู่สุดท้ายอย่าเพิ่งกลับบ้านพี่น้องมีประวัติมากมายเลยครับให้เราบรรยาย โอ้โหล้วนแล้วนะครับ โอ้โหมันมันเยอะครับอย่าเพิ่งเปิดเผยดีกว่า <laughs> ครับ จะแทรกก่อนนะ จะหาก่อนนะ จะหาจะหาหรือจะหาม โอ้ ทั้งหาทั้งหาม
เดินเลยเดินเลยไม่ต้องกลัว ใหญ่กว่าเขาอ่ะ
ยกที่สี่ มีอะไรต้องออกนะครับตอนนี้ เดินตะวันตีตีขวา ตีขวาล็อกครับทางด้านราชรถ เอาละครับ แข้งขวา ทางด้านของราชรถ ตะวันครับเดิน เดินหมด มืดครับโดนดัก แข้งซ้ายมืดโดนขวาของราชรถ ซ้ายเดินขวามืดโดนซ้าย โดนขวาของราชรถโต้มา เอาละครับหลุดหลุดหลวมหลวมเจอบวมแน่ๆครับ หลุดครับโดนโต้ครับขวาครับไปถึงดอกนี้ลากกระชาก ความเก่าเอาอยู่ไหมแม่ยังครับยัง
เบียดเลยเบียดเลยหมดแล้วหมดแล้วน้ำเงินอ่ะเดินเลย
เดินครับตะวัน ยกสำคัญ เดินหมด วางให้รุ่นพี่หมด แต่รุ่นพี่ราชรถไม่ใช่ธรรมดาครับลูกลอกแข้งขวาลูกนี้ดังเปรี้ยแค่ขัดครับลูก ยิงครับ ตะวันเดินแข้งขวาดอกนี้สวยครับหนักลูกเก่าครับธนาตะวันโต้ลากตี
ใหญ่กว่า
ราชรถครับตี ตีขวาครับราชรถปังโดนลูกนี้ตะวันตีขวาตีขวา อะไรก็ไม่แน่แสดงครับตอนนี้ความหนักเริ่มเอามาใช้แล้วครับตะวัน
เดินเลยแดงเดินเลยใหญ่กว่า
กีฬาครับเดิน เดินยับตะวัน มีอะไรก็เอาออกมาใช้ ขวาดอกนี้ครับการเก็บราชรถตีขวาครับตะวันตีขวาตีขวาราชรถบัง ล็อกลากกระชากตีครับคนละเม็ดคนละดอก โดนทีมครับลูกนี้ หลักเหลี่ยมของราชรถไม่ใช่ธรรมดากว่าจะเข้าถึงตัวนี่ มาดูว่าตะวันจะจับล็อกลากกระชากตีได้หรือไม่
เออหมดแล้ว
ยังครับแม่เหลี่ยมลากกระชากนี่หมดยกสี่ครับ
ยกเนี่ยแค่แย่งกันหนูไปตะลุกมวยมวย เบียดเลยแดงหมดแล้วเบียดเลย จับตีจับตีเลย
ครับยกสุดท้าย เอาละครับ ครับตอนนี้ เดินคู่นะครับราชรถเปิด เปิดมาเดินคู่เลย เดินคู่รุ่นน้อง แข้งขวาครับสวยมืดครับแข้งขวาราชรถสวย โดดมืดมืดแม่ออกมัดสองดอกซ้ายเจอซ้ายแม่ดึงไม่ทันก็เสร็จแล้วครับแม่ ครับหมดยกครับมาดูการตัดสินของกรรมการกลางครับใครจะรับการชูมือ ครับชูมือทางด้านมุมแดง